สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมเอ็มกับช่อง PMford นะครับวันนี้จะพามาดูฟังก์ชันไฟ Ambient Light หรือว่าไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำหรับรถกระบะนะครับก็จะมีตั้งแต่รุ่น Wildtrak ขึ้นไปเนาะถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PMford ให้เราด้วยนะครับ หากใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับ วิธีการตั้งค่าไฟ Ambient Light หรือไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับก็จะมีทั้งหมด ห้า จุดเนาะประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับตรงบริเวณช่องเก็บของด้านล่างตรงที่ชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับแล้วก็ฝั่งคนขับตรงนี้แล้วก็ประตูฝั่งคนขับบริเวณนี้นะครับวิธีการจะเปิดใช้งานไฟ Ambient Light อันดับแรกนะครับเราต้องเปิดไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหรี่ก็ได้นะครับหรือไฟไฟเต็มปกติก็ได้นะครับเสร็จแล้วมาที่การตั้งค่านะครับถ้าไฟยังไม่ติดเนาะนะครับมาที่ General นะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับนั่นคือ Ambient Light หรือไฟตกแต่งห้องโดยสารนั่นเองอันนี้คือไฟไฟหน้าผมเปิดแล้วแต่ว่าไฟ Ambient Light มันยังไม่ติดนะครับให้เราทำการกดตัวนี้เปิดนี่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับไฟแสงสีฟ้านะครับก็จะออกมาแบบนี้นะครับมันมีทั้งหมดห้าจุดเลยนะครับก็สามารถเลื่อนความเข้มของแสงได้อีกนะครับกดตัวนี้เห็นไหมครับเบานะครับอ่อนๆนะครับแล้วก็เข้มๆนะครับเวลากลางคืนเนี่ยก็จะมีไฟแบบนี้ออกมาเวลาเราค้นหาของนะครับในรถก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะครับกดรีเซ็ตตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดปิดนะครับถ้าเราไม่อยากให้ไฟ Ambient Light เปิดในขณะที่เราเปิดไฟหน้าเราก็ปิดตัวไฟ Ambient Light ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับฟังก์ชันไฟตกแต่งห้องโดยสารนะครับก็เรียกได้ว่าใช้งานง่ายๆนะครับแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันมีวิธีการเปิดปิดยังไงเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราก็พามาชมฟังก์ชันนี้กันแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PMford ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ